หนึ่งในรองเท้าคู่ที่ผมอยากได้มากที่สุดของปีนี้ครับ ในที่สุดมันก็มาถึงแล้วครับ คู่นี้เลยครับผม NIGO X Nike Air Force ทรี ครับผม สำหรับผมแล้วเนี่ยการ collab กันครั้งนี้มันเหมือนกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรองเท้าก็ว่าได้นะครับ เอาแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะว้าวอะไรขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามันมีที่มายังไง คือเกริ่นกันก่อนเลยว่าอย่างที่ทราบกันดีว่า NIGO เนี่ย เขาเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ streetwear ที่ชื่อว่า BEP ใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็ออกมา แล้วก็ปัจจุบันนี้ทำแบรนด์ Human Made แล้วก็เป็นเหมือนแบบ director ให้กับ Kenzo ด้วย คือถ้าติดตามผลงานของเขามาตลอดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าเขาไม่เคย collab ร่วมกับ Nike เลยครับ เพราะตอนที่เขาทำ BEP เนี่ยที่เขาสร้างตำนาน collab ไว้มากมายเนี่ยก็เป็นรองเท้าในตระกูลของ Adidas นะครับทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราลองขึ้นภาพให้ดูครับเขาทำกับ Adidas ออกมาเยอะมากๆ มีตัวทั้งแบบรุ่นที่ได้รับความนิยมในตำนาน แล้วก็มีหลายๆตัวที่แปลกถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะออกจาก BEP ไปแล้วมามาสร้างแบรนด์ Human Made ของเขาเองเนี่ยด้วยความสัมพันธ์แล้วก็สัญญาของเขาที่อยู่กับ Adidas เนี่ยเราจะได้เห็นว่าทั้งสองเนี่ยก็ยัง collab อยู่ที่ Adidas เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ข้ามไปแบรนด์อื่นเลย เราจะเห็นได้เลยว่า Adidas ออกมาเยอะมาก ซึ่งผมว่าตอนที่เขาทำ Human Made เนี่ยก็แปลกออกมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ คือสำหรับผมแล้วเนี่ยการร่วมงานกับ Nike มันดูเป็นอะไรที่ไกลตัวละ ไม่มีทางที่น่าจะเป็นไปได้เลย คือไม่คิดว่า NIGO เนี่ยเขาจะได้มาร่วมงานกับทาง Nike เลยนะครับ ซึ่งแบบเราได้แต่หวังในใจว่าสักวันหนึ่งขอให้มัน เกิดขึ้นจริงเถอะ แล้วก็ในที่สุดครับ หลังจากที่ เขาหมดสัญญากับ Adidas ในปีที่แล้วครับ ช่วงเมษายนเนี่ยก็ได้มีข่าวประกาศมาว่า NIGO ได้เซ็นสัญญากับ Nike ครับ ซึ่งในตอนนั้นอ่ะ ตอนที่ผมได้ยินข่าวอ่ะ ผมรู้สึกแบบเชี่ย แม่งเกิดขึ้นจริงแล้วเหรอวะ หลังจากที่แบบว่าเราแม่งติดตามมานานฝันว่าแบบเอ้ยสักวันหนึ่งมันน่าจะทำในที่สุดมันก็มาถึงแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะออกมาเลยนะ พอหลังจากที่เขาออกมาได้สักพักเนี่ยข่าวเนี่ยมันก็จะเงียบหายไปเลย แล้วก็เริ่มมีเหมือนจะเป็นภาพหลุดภาพนู่นภาพนี่มา ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วการที่ NIGO เข้ามาทำกับ Nike เนี่ยคือมันก็เหมือนแบบช่วยต่อลมหายใจในช่วงนั้นของ Nike มากๆ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีช่วง สองสาม ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ย Nike ค่อนข้างซบเซามากๆ แล้วก็ยอดก็ตกการตลาดก็ดูแบบบงมาก คือแบบดูแบบผิดที่ผิดทางพวกตัวเอ่อตัวอินฟลูเอนเซอร์ดังๆเนี่ยหลายๆคนอย่างเจอรี่หรือคานเยเนี่ยก็ออกไปหมดแล้วครับ แทบจะไม่เหลือใคร ซึ่งหลังๆเนี่ยเราจะเห็นเขาก็มีแค่แบบที่ยังดึงคนได้อยู่ก็จะมีทาวิตนะครับ ซึ่งการที่ผมว่า Nike เนี่ยได้ NIGO มาในครั้งนี้มันมันทำให้คนมันตื่นเต้นมากขึ้น มันมีความคาดหวังมากขึ้น อย่างน้อยก็ทำให้ Nike ที่กระแสมัน drop เนี่ยอาจจะทำให้แบบเรียกกลับมาในความสนใจได้มากขึ้น เพราะอย่างที่ทราบมาดีว่าเวลา NIGO เขาไปทำงานกับใครออกแบบอะไรหรือ collab อะไรกับใครเนี่ยจะถูกจับจ้องจะเป็นที่พูดถึงกันอยู่แล้ว ด้วยความที่เขาเป็นดีไซเนอร์ระดับโลก แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะครับเวลาจะทำอะไรเนี่ยทุกคนคอยจับจ้องเขาอยู่แล้ว คือผมก็รอมาหลายเดือนเหมือนกันว่าจะได้เห็นการอัปเดตอะไรของ collab นี้ครับ แต่ซึ่งสุดท้ายแล้วก็เราต้องรอจนถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ คือการปรากฏตัวของ NIGO ตอนจบโชว์ของ Kenzo Collection Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งพอจบโชว์เนี่ยเขาจะพวกดีไซเนอร์เขาจะต้องมาออกแบบ เอ้ยไม่ใช่ออกแบบมาขอบคุณพวกคนที่มาดูในงานแขกที่ได้รับเชิญครับ ซึ่งตอนที่เดินออกมาเนี่ย NIGO เองเขาก็ได้ใส่เสื้อสเวตเตอร์สีแดงครับผมที่มีโลโก้ Swoosh แต่ว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าเขียนคำว่า NIGO อ่าอันนั้นคือชิ้นแรกเลยที่เราได้เริ่มเห็นว่ามันเป็นรูปเป็นร่างของ collab ที่เขาจะทำร่วมกันครับผม และต่อมาที่เราเริ่มได้เห็นเอ่อ item ชิ้นใหม่ๆของคอลเลคชันนี้ก็คือตอน Kenzo Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจัดไปเมื่อตอนกลางปีครับ คราวนี้เหมือนเดิมเลยครับ เดินโชว์ไม่มีอะไรพอตอนจบคราวนี้เรียกเสียงฮือฮาเลย NIGO ออกมาพร้อมรองเท้าที่เขาใส่ครับเป็น collab ที่เขาทำกับ Nike ก็คือ Nike Air Force ทรี ตัวที่กำลังจะปล่อยแล้วตัวที่เรากำลังจะมารีวิวนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่มีภาพออกมาปุ๊บวันรุ่งขึ้น โอ้โหโซเชียลแตกครับ เรียกว่ายังไงมันเป็นที่พูดถึงกันมากว่าเฮ้ยนี่คือ collab แรกของ NIGO กับ Nike ใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเสียงแตกออกเป็นสองฝ่ายครับก็คือฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่ารู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือสไตล์ NIGO มันได้เห็นอะไรที่เขาเคยออกแบบมาเป็นแบบว่าสีสันมีความสนุกสนานในสไตล์ของเขา ซึ่งอย่างที่ทราบมาดีว่า NIGO ชอบอะไรที่มันแบบว่าเอาแรงบันดาลใจมาจากพวกแบบพวก street culture พวก pop culture อะไรที่เขาแบบชอบตอนเด็กๆเงี้ยผมส่วนอีกฝั่งนึงก็จะบอกว่ารู้สึกว่าผิดหวังกับ collab นี้รู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไปหรือรู้สึกแบบเฮ้ยบางคนถึงขนาดบอกว่ารองเท้าเนี่ยเดี๋ยวรอไปได้เลยครับว่าไปอยู่ที่ outlet แน่นอนแต่สำหรับผมแล้วตอนที่ผมได้เห็นรองเท้าคู่นี้ผมก็รู้สึกว่ายังไงกูโดนแน่นอนครับกูจัดแน่นอนใครจะว่ายังไงไม่รู้แต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมอ่ะผมจัดคู่นี้แน่นอน ซึ่งผมว่าจริงๆแล้วการที่คุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยมันก็แล้วแต่ความคิดความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วมันก็ถือว่าโดนใจมากๆสำหรับผมครับและในที่สุดวันที่ผมรอคอยมันก็มาถึงนะเมื่อทางแบรนด์เขาได้ปล่อยภาพคอลเลกชันทั้งหมดของ NIGO X Nike ครับซึ่งนอกจากรองเท้า Air Force ทรี แล้วเนี่ยในคอลเลกชันนี้เขาจะมีเสื้อแจ็คเก็ตด้วยสวยโคตรสวยเลย แล้วก็จะมีเสื้อสเวตเตอร์ที่เป็นสีๆแล้วก็จะมีเสื้อยืดขาวดำครับผมอ้อรองเท้ามันมีทั้งหมดสองสีด้วยนะครับโดยจะบอกก่อนว่ารองเท้ากับเสื้อเนี่ยมันจะมีออกมาด้วยกันทั้งหมดสองเวอร์ชันนะครับจะมีเวอร์ชันที่เขียนคำว่า NIGO แล้วก็อีกแบบหนึ่งเขียนคำว่า Origin หรือมันก็คือ NIGO ย้อนหลังนั่นเองนะครับ โดยทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยจะวางขายก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ก็คือที่ Human Made ที่เว็บไซต์ของเขา แล้วก็อีกเวอร์ชันที่จะเป็น Origin จะขาย สอง ที่เท่านั้นครับ ก็คือขายที่ Osimo Plaza แล้วก็นิวยอร์กครับ เป็น Pop Up I Know NIGO ทู ครับผม ซึ่งหลังจากนั้นน่ะเขาก็จะวางขายแบบ global เหมือนทั่วโลกครับ แล้วก็ทาง Nike ออนไลน์ในวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาครับผม ซึ่งที่ไทยเนี่ยเข้าด้วยนะ แต่เข้าแค่สีเดียวคือสีขาวไม่อีกสีอีกสีหนึ่งสีน้ำเงินไม่ได้เข้าด้วย แล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าด้วยครับ มีแค่รองเท้ามาสีเดียวเลย เกริ่นถึงที่มาที่ไปตั้งแต่เขาเซ็นสัญญาจะมีภาพหลุดออกมาจนถึงวันที่วางจำหน่ายนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงพระเอกของคลิปนี้กันบ้างครับ ก็คือรองเท้า NIGO X Nike Air Force ทรี นะครับ ซึ่งตัวที่ผมได้นะจะเป็นเวอร์ชันแบบ Exclusive นะครับ ที่เขียนคำว่า Origin ด้านหลังนะครับ ขายที่ Osimo Plaza เท่านั้น จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันครับผม มาเริ่มกันที่กล่องก่อนเลยนะครับจะดึงจะดึงกล่องลวดลายเขาจะออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น collab ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดไม่ได้ใช้กล่องลายเดิม ซึ่งผมว่าทำออกมาได้สวยเลย นี่ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับ นี่ มีแค่ Air Force นี่ แล้วก็นี่ด้านข้างครับ ตอนนี้มีเป็น feel feel แบบการ์ตูนหน่อยการ์ตูนหน่อยนี่ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึง detail กันครับ ให้ดูก่อนนี่ พอเปิดมากล่องมาปุ๊บ ก็ข้างในก็จะเป็นลาย feel เหมือนลายไม้อย่างนี้นะครับ ปกติ ในกล่องอย่างแรกที่เขาจะให้มาคือตัวนี้ครับ นี่ตัว N ผมว่าน่าจะเป็นตัวแพดติดเสื้อหรืออะไรสักอย่างหรือจะพรมหรืออะไรเนี่ยแหละ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเข็มกลัดครับ นี่ นี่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 ระวังอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเลยนี่ กระดาษห่อนี่จะเป็นลายใช่ไหมเห็นไหมปุ๊บเขียน Nike Air Force ทรี ครับ มีโลโก้ทั้งคู่อ่านี่มาถึงพระเอกของงานครับผม เจ้าคู่นี้กันอ่ะอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าของผมมันจะเป็นตัว Exclusive นะครับ ข้างหลังจะเขียน Origin อ่ะ ให้ดูอีกทีอ่ะ ขอขอขิงข้างหน่อยนี่ อันนี้นี่ถ้าเวอร์ชันธรรมดามันจะเขียนคำว่า NIGO นะครับสำหรับ collab เนี้ย NIGO เขาก็ได้หยิบเอา Air Force ทรี ครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ NIGO เคยชอบมากๆตอนวัยรุ่นนะครับ เคยออกวางขายช่วงปลาย แปดสิบ ครับเขาเอามาดีไซน์ใหม่ แต่ว่าเวอร์ชันที่เขามาทำเนี่ยจะเป็นแบบไม่หุ้มข้อนะครับ หรือเวอร์ชัน low นะครับ จริงๆแล้วผมว่า NIGO เนี่ยค่อนข้างชื่นชอบรองเท้าจากตระกูล Air Force นะครับ ถ้าสังเกตดีๆอย่าง Bapestar เห็นไหมที่เขาเคยออกแบบให้ Bape อ่ะเขาก็หยิบเอาแรงบันดาลใจมาจาก Air Force One นะ เดี๋ยวลองขึ้นภาพไปดูเห็นไหมรองเท้าคู่นี้ก็เป็น Air Force ที่ดูแล้วเขาน่าจะชื่นชอบรองเท้าบาสแบบในยุคก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าอ่ะมันจะออก chunky chunky หน่อยๆนะครับนี่เห็นไหมจะดูหนาๆเทอะๆหน่อยๆมันไม่ได้ดูเรียวจะเป็น feel รองเท้าบาสแบบสมัยก่อน ยุคก่อนดูนี่เห็นไหมตันๆนิดนึง สิ่งแรกเลยที่ผมชอบก็ของคู่นี้ก็คือสีสันของคู่นี้ครับมันดูมีความเป็นแบบสีสัน colorful มีความเป็นแบบนี่เห็นป่ะสีสีอะไรพวกนี้มันทำให้ผมนึกถึง เบบสตาร์ในยุคก่อนในยุคที่ NIGO เขาออกแบบแรกๆ ก็คือจะเป็น feel อย่างนี้เลยครับ สีสันจี๊ดจ๊าดแล้วแบบทีเด็ดเลยก็คือทุกคนภาพจำเลยก็คือมันเป็นหนังแก้ว วัสดุหลักมันจะเป็นหนังแก้วกับสีสันจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวจะลองขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูครับว่าเบบยุคนั้นอ่ะมันจะ feel feel หน้าตาอย่างนี้เลยคอลเลกชันเนี้ย NIGO อ่ะเขาได้แรงบันดาลใจและไอเดียต่างๆ มาจากพวกขบวนการหลากสีพวกขบวนการสี่สีห้าสีจะกี่สีก็ได้ครับ เป็นรายการทีวีพวกซูเปอร์ฮีโร่ของญี่ปุ่นในช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบนะที่เราเหมือนเคยดูกันตอนเด็กๆนึกออกไหมครับ จะเป็นแบบเหมือนแบบ ต่อสู้กันสุดท้ายก็รวมร่างเป็นหุ่นยนต์เอาไว้ไปสู้กับปีศาจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดูได้จากเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้าของคอลเลกชันนี้จะเห็นเลยครับว่ามันเป็นเหมือนขบวนการหลากสีจริงๆนะครับเพราะว่าสีสันเขาจี๊ดจ๊าดมากดูได้จากสเวตเตอร์หรือก็แจ็คเก็ตอ่านึกออกไหมมันเหมือนกับเวลาเราใส่ปุ๊บเราก็เป็นขบวนการตัวนั้นด้วยทั้งเสื้อผ้าทั้งรองเท้าเออจะบอกว่าจริงๆแล้วนอกจากเออพวกตัวคอลเลกชันแล้วเนี่ยผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือวิดีโอโปรโมทคอลเลกชันนี้ครับตัว teaser ที่ทำออกมาเป็นการ์ตูนอะรู้สึกว่าเท่มากมันได้กลิ่นอายของพวกขบวนการสีสีในยุคก่อนจริงๆครับ ซึ่งตอนหลังๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบแต่ละสี ขบวนการเนี่ยในนั้นจะเรียกว่า Escape Force พอสักพักเขาก็จะรวมร่างกันเป็นหุ่นเจ้าตัวนี้ครับนี่นี่นี่เป็นรวมร่างออกมานี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะ ไอหุ่นตัวเนี้ยนอกจากที่อยู่ใน วิดีโอโปรโมทแล้วอ่ะมันยังไม่โผล่ใน เอ็ม วี ของ NIGO ด้วยครับเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยไปที่ชื่อ Dope Boy ครับโดยเขา feat กับ Young Thug ครับจะบอกว่าใน เอ็ม วี ก็เท่มากเป็น NIGO กับหุ่นตัวนี้ครับขับเฟอร์รารี่อ่าเห็นไหมจริงๆแล้วผมว่าเรื่องการโปรโมทเนี่ย NIGO เนี่ยถ้าสังเกตที่ดีๆเวลาเขาจะปล่อย collab ใหญ่ๆหรือคอลเลกชันใหญ่ๆพวกนี้นอกจากเสื้อผ้ารองเท้าหรืออะไรที่เขาทำหรือในสื่อ ad ตามที่เราเห็นทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะทำเพลงออกมาด้วยนึกออกไหมครับมันเหมือนกับว่าเอาวะกูโปรโมทแม่งทุกทางอ่ะแต่ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งอะไรอย่างน้อยอ่ะมันต้องมีผ่านหูผ่านตาเพื่อนๆกันบ้างอ่ะมันเหมือนกับการโปรโมทเนี้ยให้กระจายไปได้ทั่วถึงมากที่สุดมันเหมือนกับทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ย collab นี้มันเกิดขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะกลับมาที่รองเท้ากันอีกรอบนึงนี่สองข้างให้ดูเต็มๆนะครับหลักๆเลยตรงลิ้นอันนี้จะเป็นโลโก้แบบว่าเหมือนตัว โอ จี เลยนะครับเขียนว่า Air Force นะครับแล้วก็เป็นเอ่อเหมือนลูกบาศก์ตรงนี้ก็เป็น หนังแก้วเหมือนกันนะครับส่วน วัสดุหลักๆถ้าเห็นทั้งดูทั้งหมดเนี่ยหลักๆเลยคือหนังแก้วหนังแก้วหนังแก้วครับจะมีส่วนตรงนี้ที่เป็นผ้าครับผมแล้วก็ตรงส่วนของเอ่อ insole ก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เดี๋ยวเราซูมภาพให้ดูด้านใน สองข้างจะเหมือนกันครับผมทั้งสองข้างแล้วก็ตรงส่วนของพื้นก็จะไม่มีอะไรมากครับ นี่ก็ตรงนี้จะมีคำว่า Air แต่ว่าต้องบอกก่อนรองเท้ามันจะเป็น feel แบบ รองเท้าบาสยุคก่อนนะครับมันก็จะมีความแบบเทอะทะนิดนึงสำหรับใครที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยแต่สำหรับใครที่ชอบ feel รองเท้าบาสในยุคก่อนก็ผมว่าน่าจะถูกใจนะครับนี่ครับเดี๋ยวลองให้ดูข้างล่างดิ ด้านล่างนี่ถ้าใครสังเกตเนี่ยจะนึกถึงรองเท้าบาสยุคก่อนที่เป็น feel feel อย่างนี้เลย ตัวรองเท้าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะบีบนิดนึงคู่นี้ผมใส่ใหญ่กว่าปกติ ศูนย์จุดห้า ซึ่งผมรู้สึกว่ามันใส่แล้วสบายเพราะว่ารองเท้าทรงมันมันบีบตรงกลางแล้วข้างหน้ามันจะเหลือนิดนึงผมว่าใส่เผื่อสัก ศูนย์จุดห้า เนี่ยกำลังดีเลยจะรู้สึกสบายไม่บีบมากเวลาใส่เดินนานๆแล้วจะจะไม่ค่อยเจ็บเท้าครับหรือจะเพิ่มไซส์หนึ่งผมว่าก็ยังได้อยู่แต่ให้ดีที่สุดคือลองใส่ครับผมสำหรับผมติ่ง NIGO อยู่แล้วครับยังไงก็คู่นี้สำหรับผมแล้วมันต้องมีครับก็ให้ผ่านอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงครับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปตัดสินใจดูครับว่าเอ้ย น่าซื้อไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือจะข้ามไปก่อนแต่สำหรับผมแล้วมันเป็น collab แรกที่ NIGO เขาได้ทำกับ Nike ครับผมว่าเพื่อนๆควรจะมีไว้อย่างน้อยสักหนึ่งคู่ก็ได้ครับอย่างน้อยมีคอลเลกชันเสื้อก็ยังโอเคครับตอนนี้ผมหาพวกสเวตเตอร์กับเสื้อยืดอยู่แต่ยังหาไม่ใช่หาไม่ได้หาราคาดีๆไม่ได้มีให้ซื้อเยอะเหมือนกันครับแต่ราคานี้แบบค่อนข้างสูงมากตอนนี้ยิ่งตัวแบบไอตัวโอจินอะไรเนี่ยโอ้โหราคาไปไกลแล้วเหมือนกันนะครับหรือว่าใครมีราคาดีๆอะไรก็พิมพ์มาหาผมได้นะครับผมยังไงก็รีวิววันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยแค่นี้ก่อนละกันนะครับเหมือนเดิมครับก่อนจากกันก็ติดตาม TheWovenbkk ทุกช่องทางของเรานะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube ครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับกดให้หมดเลยครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ